พี่ครับ ถ้าผมอยากเป็นเชฟเนี่ยผมต้องเรียนอะไรอ่ะ คำถามของน้องเหมียวคุงเนี่ยน่าสนใจมากครับ เพราะในประเทศไทยเนี่ยมีโรงเรียนเชฟดัง ๆ ถึง 9 แห่งเลยครับ ที่แรกคือมอลาดกระบังนะครับ สาขาวิทยาศาสตร์การประกอบอาหารครับ และแห่งที่ 2 คือมอศิลปากรและสถาบันวาแตวนะซึ่งจะเป็นวิทยาลัยนานาชาติหลักสูตรการโรงแรมแล้วก็เป็นหลักสูตร 2 ปริญญาเลยครับ และต่อไปคือมอสวนดุสิตคณะเทคโนโลยีอาหารนะครับ แล้วก็มอเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพสาขาวิชาธุรกิจอาหารนะครับ และที่มอกรุงเทพเขาก็มีวิทยาลัยธุรกิจอาหารนะครับ ส่วนที่วิทยาลัยดุสิตธานีก็ดังเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีโรงเรียนการอาหารไทย MSC ด้วย แต่ของเขาเนี่ยเป็นหลักสูตรระยะสั้นนะครับ แล้วก็มีโรงเรียนสอนทำอาหารอย่างเลอกอร์ดองเบอร์ดุสิตด้วยครับ และสุดท้ายคือโรงเรียนวิชาการโรงแรมโอเรียนเต็ลหรือ OHAP ซึ่งเป็นหลักสูตรระยะ